สวัสดีค่ะทิตยาเที่ยงพูนวงศ์นะคะ ก็ลงแข่งทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ มีรุ่น Runabout 1,100 Stock Ready ค่ะ กับรุ่น Expert Runabout 1,100 Limited นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่แข่งเจ็ตสกีมาเนี่ยเป็นเลขเดียวที่ไม่เคยได้รับก็ได้รับที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นสนามชิงแชมป์โลกด้วยก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวเองมาไกลได้ขนาดนี้เหมือนกันค่ะ ก็ในรุ่นผู้หญิงเนี่ยก็ใน moto แรกก็มีปัญหาค่ะนิดหน่อยแต่ก็สามารถแก้ไขนะคะได้ใน moto 2และ moto 3ค่ะ ส่วนในรุ่นExpert นะคะ ก็ใน moto แรกเนี่ยก็คือเราเนี่ยคะแนนรวมระดับที่ 1 ค่ะ moto ที่ 2 เป็น moto วัดแล้วค่ะว่าเราจะได้ที่ 1 ที่ 2 ใน moto 2ก็เลยตัดสินใจทำให้เต็มที่ค่ะ เข้าที่ 1 มาได้ก็เลยสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่นนี้ได้ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเลย ภูมิใจตัวเองมากๆที่สามารถทำได้ค่ะภูมิใจตัวเองมากๆจริงๆ ก็ในสนามนี้นะมีข้อผิดพลาดในบางจุดนะคะ ที่ต้องปรับแก้ไขกันต่อไปกับไทยก็ต้องไปฝึกซ้อมเรื่อยๆค่ะ ก็คือพวกการออกตัวต่างๆ การเข้าทุ่นให้ไวขึ้นนะ ในสนามต่อไปนะก็พอมาที่นี่เนี่ยเรามีข้อผิดพลาดในส่วนที่ว่าเราแพ้ตรงอากาศด้วยหลายอย่างด้วยสนามต่อไปก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง แต่ว่าก็พยายามจะ 99% ให้ได้ค่ะ อีกเปอร์เซ็นต์ก็คงต้องเผื่อไว้นิดนึงเนาะค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยค่ะที่ทำให้หนูนะคะมีวันนี้แล้วก็ได้แชมป์โลกค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่ส่งแรงเชียร์มาตลอดนะตั้งแต่คนที่อยู่ที่ไทยด้วยหรือว่าเพื่อนๆในสนามต่างๆ ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ The World Number One of Water Jet Championship.